โอ้ยแต่ว่ายังเก่งยินนะ สิมาใส่กางเกงยีนเอียงก็ว่า เหลือสามโซ่
นะ
เก่งไหมนั่นเจนเหลือสามโซ่ ใส่เหลือสามโซ่แล้วก็ว่าซากเด้มันสิขี้เก๊กมันสิออก เอาเขาบอกให้ซักดูได้หลังเกงยีน
อะไรอ่ะ ฮะนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะซ้ำเชยตกเป็นเธอเลยแต่ความของสุดจะมันมาเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนมันสุขแสนสุขคืนรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมกลับมายืนซึมฟังเสียงสะอื้นในคำอวยพรเสียงเขาว่ามาเยอะกว่าเนย
เด็กว่าเก่าวันนี้
เย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีอ่าดนตรีบ่มวนเด้พี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสั่งหลังไงนาง
เก่ามันม่วน
เอ อซื้อรวยพร
หนูว่าเพลงเก่าๆเพลงไผ่
เพลงเฉลิมพลมาละคำ
ความหมายมันแบบความหมายมันกินใจดี คือคนสิไม่เต้นรถแห่อยู่ได้หรอพี่กุ้งใส่กางเกงยีนเสื้อกีฬาแล้วเอาหมวกมาใส่ไป
ไปแล้วได้ไปแล้วไปแล้ว
เสียงไปแล้วไปใส่ผู้ใด
ป้ารักหนูนะ
โอ้ ไปซักผ้า
อยู่นี่ก็มีบ่
ไปซักผ้าหรือเปล่า
อยู่นี่ก็มีบ่
ไปซักผ้าหรือเปล่า
เสื่อนสั่งเจ้าไปดีส่วนพี่นี้ต้องจำตรมในโลกกลางเป็นศักดิ์ศรีผู้แพ้รักจงสมัครด้วยความรักดีอะไรอ่ะโฆษณาอะไรอ่ะ
คือแบบจะไม่เต้นรถแห่
โฆษณาอะไรอ่ะถ่ายคลิปวิดีโอมันบอกให้โฆษณามีโฆษณาเข้าเฉยเลยถ่ายคลิปแต่มีโฆษณาเข้า
เหรอ
เออ
แม่นบ่
จริง
ไป
ไปใส่
ไปรับถวาย
ออกทางนี้ค่ะจ้า
ใกล้บ่นี่
บ่ไก่ดอกสี่แยก เอ้ยสามแยก ใส่เกือบแตะไปโลด
กระแสเสียงจากเวที
ใส่เกือบแตะไปใส่เกือบไปพูดเอา
ครับชมการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เดินทางควบคู่กับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วยางเข้ามาครับพี่น้องสามารถแวะครับร่วมกิจกรรม add ไลน์ครับมีรางวัลครับปลอบใจพี่ปลอบใจน้องครับเพียงท่าน แวะเข้าไปครับ add ไลน์แล้วก็เล่นเกมสนุกสนุกกับพวกเราครับมีรางวัลมากมายครับที่
บ่แล้วบ่ได้ย่างให้เมื่อย
บูธของ ร้อยห้าสิบที่มีธุรกิจชีวิตเกินร้อยครับพี่น้องแวะเข้าไปเด้อครับซื้อบัตรซื้อตั๋วยางเข้ามาเอเพิ่นเฮ็ดอย่างเนาะ add ไลน์เลยครับเดี๋ยวจากนั้นเขาจะมีรางวัลครับติดไม้ติดมือครับพี่น้องครับแวะเข้าไปจากนั้นอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้าน
แล้วจังว่าเปิดผ้าม่านกังสิใหญ่ย่างทางสิเด้อ
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน กะทิแท้ตาอร่อยดีครับเนี่ยไปให้กิจกรรมด้วยกันิ
และใส่กระโปรงลูกคนเก น
รางวัลมีให้กับแฟนๆเช่นกันครับทั้งสองบูธครับพี่น้องสามารถแวะเข้าไปได้เลย
ไปแล้วค่ะ ใส่บาตรบันเทิงศิลป์บ่
กะทิแท้ตาอร่อยดีความอร่อยอร่อยทั่วบ้านทั่วครัว
เนี่ย
และก็แรก
ดูดีมันเข้าโฆษณาเฉยเลยอ่ะ
ยังมีกะทิ
อ๋อน้องมนูน
ร่วมรุ้นโชคลุ้นดวง ตาอร่อยดี ร้อยห้าสิบที่รู้เรามากมายครับที่วัด พุทธที พวกเราแฟนๆ
เออกูงงว่ะ ฮะ ก็ถูกแล้วออกทางนี้ มึงจะออกทางไหน ไปไหน อาจารย์เหลืองลำเพลิน Official นะครับผม ลูกอยู่ดีกินดี นี่ทุกก้าวย่าง งงค่ะ
คำว่าทุกข์ ล้มลุก คานงาน จนฮอดฟังฝันหลักฐานยืนยัน คนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มี ร่วมมีใจ เป็นจังใด ลูกชาย
ไหนพี่โจเราอยู่ไหน
ด้านหลังเลยครับ
อัปเดตเกี่ยวกับ
ไม่ได้ไม่ได้ก็มีโดเวลามันจะมีหมาเวลา
น้องนี่เสียงดีดี น้องอะไรนะ น้องเอียงก่อน ไปเบิ่งเราอยู่เลย
รู้แล้วจะว่าบ่ว่าง
ฝากได้ขยะอยากฝากประตูนี้ฝากวันใหญ่คนอ่ะ